เหลือเวลาอีกไม่ถึง 20 วันการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ช่วงนี้ถือเป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียง ซึ่งพรรคการเมืองต่างๆ ก็ลงพื้นที่หาเสียง ปราศัยขอคะแนนจากประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ เริ่มจากความเคลื่อนไหวของทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ ตั้งโต๊ะแถลงเปิดนโยบายชุดใหญ่ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างสังคมเท่าเทียม เช่นการเพิ่มรายได้ประเทศไทย ปีละ 5 ล้านล้านบาท เพิ่มเงินสมทบของรัฐให้แรงงานในระบบ ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือน และนโยบายดูแลด้านแรงงาน ดูแลผู้ประกันตนยามชรา ส่วนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะพลเอกประยุทธ์นำทีมลงพื้นที่ พบปะพี่น้องชาวจังหวัดตรัง พัทลุง และสงขลา เพื่อตอกย้ำนโยบายทำจริงไม่ขายฝัน โดยนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ คุยนะคะ ว่าภาคใต้เนี่ยถือเป็นฐานที่มั่นสำคัญของพรรค ดูได้จากการเปิดเวทีปราศัย ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคค่ะ จัดกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม ด้วยประชาธิปไตยไม่โกง และจุดยืน 4 ธรรม 3 ไม่ อาทิยืนหยัดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขขับเคลื่อนประเทศด้วยประชาธิปไตยไม่โกง ขับเคลื่อนประเทศด้วยประชาธิปไตยอิ่มท้อง สร้างเงิน สร้างคน สร้างชาติ สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ ไม่เอากัญชาเสรี ไม่ยกเลิกมาตรา 112 พร้อมย้ำถึงยุทธศาสตร์การหาเสียงแบบดาวกระจาย 3 ทัพใหญ่ ส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะ นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ขนทีมผู้สมัครสสทั้งปาร์ตี้ลิสต์และสสแบบแบ่งเขต เปิดเวทีปราศัยในภาคใต้ 4 จังหวัด คือภูเก็ต พังงา สงขลา นครศรีธรรมราช พบปะผู้ประกอบการประมง ชาวสวนยางที่จังหวัดสงขลา ก่อนเดินทางไปสักการะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ณ วัดธาตุน้อย จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมเปิดวงเสวนากับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ สตาร์ทอัพ และ SME และปราศัยใหญ่ ระบุพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าด้วยแนวนโยบายและผลงานในอดีต กับจุดยืนที่ชัดเจน จะได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชน ให้พรรคเพื่อไทยปักธงประกาศชัยชนะในพื้นที่ภาคใต้